เฮ้ย แมวดำๆ นี่แมวใครเนี่ย ไม่ใช่แมวบ้านเรานะ เพราะว่าถ้าเป็นแมวบ้านเราเนี่ย จะต้องหน้าตาแบบนี้ไง เนี่ย ไอ้ทอง ไอ้เทา ไอ้เสือ แล้วนี่ ไอ้ดำ Visual Control ไม่ได้นะเนี่ย มันมาจากไหน และนี่ช่วงนี้นี่ ยิ่งอันตราย มีแต่คนเจ็บป่วยไข้ทั้งนั้น อย่างเงี้ย คงต้องวัดไข้กันหน่อยแหละ นี่ อุปกรณ์ คงต้องวัดไข้กันหน่อยแล้วแหละ ดูสิ อุณหภูมิจะเท่าไหร่นะ เฮ้ย หยุด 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 <laughs> ไหนขอวัดอุณหภูมิหน่อยสิ อุณหภูมิเท่าไหร่จะมาอยู่บ้านนี้เนี่ย ฮะ เดี๋ยว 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 ฮะ วัดหน่อย วัดหน่อย 36.1 อ่ะ เอาเป็นว่าอนุญาตให้อยู่ได้